สะเดาะเคราะห์ ต่อดวงชะตา <coughs> วันนี้จะมาพูดอ่ามาเล่าถึง เอ่อ เรื่องของคำสอนนะ <coughs> หัวข้อคือ เรื่องของคำสอน ว่า อะไรที่ พระพุทธเจ้าสอน หรืออะไรที่ ที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน อืมไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อนะอืมไม่เกี่ยวกับ อ่าทำแล้วมันสบายใจมันเออ อ่าเป็นอะไรอ่ะ <coughs> มันสบายใจอะไรเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรก็ไม่เกี่ยว มาเล่าถึงเรื่องของอะไรที่พระพุทธเจ้าสอนอะไรที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน <coughs> เรื่องอย่างนี้ก็ทำมา มามาเรื่อยๆนะ นี่ก็เหมือนเอาเอาเอาเรื่องเดิมๆมาเล่าอืม เรื่องเกี่ยวกับ เดรัจฉานวิชา เกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิอ่า <coughs> เป็นเรื่องเดิมๆที่เคยเล่าๆไปหลายๆคลิปอาตมาก็มาทำทางนี้แหละ อืมอาตมาก็ อาตมาอยู่ฝ่ายนี้ ฝ่ายคำสอนนี่ <coughs> อ่าแล้วก็จะอ่าถ้าพูดถึงเรื่องของ สะเดาะเคราะห์ ต่อดวงชะตา <coughs> ถ้าโยมโยมเนี่ยอ่าที่ชอบเข้าวัดทำบุญหรือว่า ชอบตะเวนทำบุญชอบไปทำบุญไปดูอ่าไปเที่ยววัดนั่นวัดนี่วัดนี่ วัดสวยๆงามๆมีรูปปั้นนู่นนี่นั่นมี มี <laughs> อะไรอ่ะมีเซียมซีให้สั่นมี มีอะไรอีกอะสิ่งที่เขามาล่อตาล่อใจ เออ มีพระให้ยกอะไรเนี่ยพระเบาพระไม่เบาอะไรนะ อ่ายกขึ้นยกไม่ขึ้นมีเซียมซีมีอะไรเติมน้ำมันตะเกียง <laughs> แล้วแต่เขาจะเอามามีลูกเล่นลูกเล่น เอามาเอามาให้เล่นนะ <coughs> อืม อ่าโยมก็คงจะคงจะมีใคร ใครก็ใคร อ่าหลายๆคนเอา หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นนะอืมที่ว่าไปนอนโลงนอนโลงศพนะ หรือว่าเอาผ้าขาวมาคลุมเหมือน เหมือนทำเป็นเหมือนคนตายอะไรนะนะ <coughs> เพื่อจะสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาบังสกุลเป็นบังสกุลตายอะไรนะ <coughs> อ่าถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าท่านมีไหมอ้าวเดี๋ยวต้อง ต้อง พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้แล้วกัน สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาทำไมเราต้องไปสะเดาะเคราะห์ไปต่อดวงชะตา <coughs> นะ อืม สะเดาะเคราะห์ กลัวมีเคราะห์เหรอ ก็คงจะคิดว่าเออเราคงน่าจะมีเคราะห์ คงจะมีเคราะห์ช่วงนี้ดวงไม่ดีเลย คงจะมีเคราะห์มีอะไร อาตมาก็จะบอกไปนะ อ่า อะไร เรื่องของ มีเคราะห์มีอะไรเนี่ย อืม ไม่มีในคำสอนของพระพุทธศาสนา นะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธ เราจะเชื่อคำสอนของศาสนาเรา หรือเราจะไปเชื่อ หลงงมงายกับใครก็ไม่รู้ ที่มันอุปโลกขึ้นมา หรือ หรือทำเป็นเหมือน การตลาด หรืออะไรก็แล้วแต่นะ อืม อ่า พูดไปตั้งแต่ พูดไปตั้งแต่ต้นนะนะว่าความเชื่อ สิ่งอะไรสบายใจไม่สบายใจยึดเหนี่ยวจิตใจกับคำสอน อันนี้มาเล่าถึงความว่าสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าให้ทำ สิ่งไหนพระพุทธเจ้าไม่ให้ทำ คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เออ คนนั้นทักคนนี้ทักว่าเราจะมีเคราะห์มีนั่นมีนี่ ศาสนาพุทธไม่ไม่เคยสอน <coughs> อ่า สอนแค่เออทำดี เราทำดี เป็นคนดี ก็ไม่มีอะไรที่จะไปต้องไปกลัวเคราะห์นะ อืม ทานศีลภาวนารักษาศีล อ่า ศีลนั่นแหละคือเกราะคุ้มกันพยานอันตรายใดๆ รักษาศีลก็ไม่ต้องไปกลัวแล้ว เคราะห์คืออันตรายใดๆ แต่เราก็ต่อดวงชะตา อ่า ต่อดวงชะตา ไปต่อยังไง ดวงชะตา อันนี้ก็ไม่มีในพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธเราไม่มีนะ ไปต่อดวงชะตา <laughs> มันจะไปต่อได้ยังไง ต่อดวงชะตา <coughs> ไม่มี มันต่ออะไรไม่ได้หรอก กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะ <coughs> แล้วก็สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แล้วก็จงทำกรรมปัจจุบันเนี่ย ให้มันดี จงทำกรรมปัจจุบันให้มันดี นั่นแหละ มันมันจะดีกับตัวเรา อืม ทำกรรมปัจจุบันก็คือ อ่า ดำเนินชีวิต ไปเหมือนคนปกติ อืม ไม่ไปมีเรื่องมีราวไม่ไป ติอะไร <coughs> ไป ไปสร้างความเดือดร้อนให้ ตนเองและผู้อื่นอะไรเงี้ยนะ เราก็อยู่ของเราไปเป็นปกติชนเนี่ย อืม รักษาศีลห้า ก็โอเค แค่นี้นะ จะไปต่อมันทำไมดวงชะตา <coughs> นะ อืม อยากรู้ไหม ต่อดวงชะตา หรือว่ามีเคราะห์เนี่ย อืม อ่า สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา อันนี้อาตมาจะมา มาบอกเลย อืม วิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา <coughs> เอาแบบ เอาแบบพุทธเลยนะ <coughs> อ่า การไปสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา มันก็คงเกิดจากความกลัวใช่ไหม ความกลัวของเรา ความกลัวของโยมโยมเนี่ย เพราะมันเกิดจากความกลัว ก็เลยต้องไปพึ่งอะไรอย่างนั้นนะ <coughs> นะ อืม มันเหตุมันเกิดจากความกลัว อืม ว่าตัวเองจะมีเคราะห์มีอะไรอย่างนั้นนะนะ <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วอาต อาตมาก็จะมาบอกว่าสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเอาแบบวิถีของพุทธเลยนะ อืม โยมไม่ต้องไปนอนโลง ไม่ต้องไปคลุมผ้าขาว ไม่ต้องไปอาบน้ำมนต์ ไม่ต้องไป รดน้ำมนต์ ไม่ต้อง มันไม่มีจะอะไรช่วยได้หรอก ไม่ต้องไปเอาเครื่องรางของขลังอะไรมาใส่หรอก อืม ถ้าอยากจะใส่ก็ใส่นะ มันไม่เกี่ยวกันนะ เออ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็บอกแล้ว ไม่เกี่ยวกัน อันนี้มาพูดถึงเรื่องของพุทธ โอ้ย้ำเสมอ <coughs> อืม อ่า วิธีของสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาก็คือ มีสติ ไม่ประมาท นะ มีสติแล้วไม่ประมาท อืม ชีวิตโยมก็ไม่มีอะไรที่จะจะเป็นอันตรายแหละ อืม โยมก็แค่มีสติ อ่า รู้ว่าเรากำลังทำอะไร อย่าไปสติเมอลอย เออแล้วเหยลอยชาย อะไรเงี้ยนะ ไม่ประมาท ความประมาท ทางความชิบหาย ความอะไรก็ว่าไป เออ ไม่ประมาท ขับรถขับลาจากมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถนั่นรถนี่ เออย่างไปน้ำทงน้ำทา เออ <coughs> เบิ่งหนอกเบิ่งน้ำเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ให้ดีนะอืม เบิ่งตีนเจ้าของสิเหยียบไปแต่ละก้าวนี่ก็เบิ่งเอา อย่าไปประมาท ทุกก้าวเดินทุกก้าวย่าง ให้มีสติ กับจิตกับใจพุทโธก็ได้หรืออิหยังก็ได้ อืม แค่นี้มีสติกับบ่ประมาท มีสติและไม่ประมาท โยมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเลยนะอืม แล้วเวลาไปทำอะไรพิธีพวกเนี้ย โยมต้องได้ใส่ซองให้พระไหมส่วนมากจะอยู่ในวัดเนี่ยเห็นบ่อยอาตมาก็เคยอยู่กับครูบาอาจารย์ที่ที่ท่านทำพวกเนี้ยอืม อ่าอาตมาก็เกือบหลงทางเลยนะอืม อืม เคยอยู่แล้วอาตมาก็ออกมา อืมอาตมาเคยหลงทางแต่อาตมาไม่ไปตำหนิท่านหรอกท่านก็คงมีเหตุผลของท่าน <coughs> อืมนะอืม นั่นแหละ ก็ต้องไปเสียเงินเสียทอง เงินใส่ซองเงิน เสียเงินนะนะ ถ้าว่าพวกโยมโยมทำพิธีอะไรแบบนี้อาตมาไม่แย้งนะแต่พระเนี่ยไม่ต้องอย่าไปทำนะพระไม่สมมันไม่ใช่หน้าที่ <laughs> ไปทำทำไมนะ พระมีหน้าที่ เผยแผ่เผยแพร่พระพุทธศาสนาสอนธรรมะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า สั่งสอนญาติโยมต่อไป <coughs> แค่นี้ <laughs> แล้วก็ อ่า สาวก อืม สาวกเป็นสาวกก็คือผู้เดินตาม คือผู้เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อืม พระพุทธเจ้าสอนก็เดินตามไปอย่างนั้นอืม ไม่ได้มีหน้าที่ไปปลุกเสกไปอะไรไปเจิมนั่นเจิมนี่ไม่มีอ่ะอืม มาก็พูดเรื่องนี้มานะ บังสกุลเป็นบังสกุลตายเนาะ อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังวูปะสโมสุโค อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติ ชูโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงขลัง แล้วก็ดึงผ้าออกอันนี้ ตอนที่เขาเขาผ้าคลุมนะอืมพิธีอาตมาก็เกือบจะหลงทางไปทำกับครูบาอาจารย์อย่างนั้นแล้วนะ <laughs> เออก็ดึงผ้าออกเหมือนเราได้เกิดใหม่อะไรเงี้ยอืม เหมือนเราเกิดใหม่บังสกุลตายเหมือนเราตายไปแล้วคนเดิมเราตายไปแล้วเราเกิดใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงผ้าขาวออกเหมือนเรามีชีวิตใหม่ เอออนิจจาวัตสังขารา ศาสนาพุทธไม่มีนะอืม แต่บทบาลีที่บอกอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนแล้วก็อจิรังวัตยังกายโยปฐวิง เราต้องไปดูคำแปลมันด้วย <laughs> มันไม่เกี่ยวกับการที่ว่า อ่าโยมเกิดใหม่หรือตายไปอะไรนะ หรือว่าทำแล้วโยมจะโชคดีนะความความหมายมันมันเขาแค่ว่า อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเออจาวัตสังขาราสังขารนี้ไม่เที่ยงนะ สังขารนี้มันไม่เที่ยงไม่มีอะไรที่ยั่งยืน เอออจีรังอจีรังวัตยังกายโยไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนนะ เออมันก็เป็นไปตามธรรมเป็นไปตามธรรมชาติของมันทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ และเราก็ทำความเข้าใจกับธรรมะกับธรรมชาติธรรมะธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็คือความเป็นจริงความคำอ่า ก็คือความจริงและอ่าและก็ความเป็นไป ที่มันจะต้องเป็นไปตามสภาพ อ่าเป็นไปตามสภาพของ ของความเป็นจริงในธรรมชาติ <laughs> เออ ที่มันต้องเป็นไปอย่างนั้นก็เหมือนนาฬิกามันก็ยังเดินเดินเดินตึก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 ไปตามตามตามเวลาของมันอ่ะ อืม เราจะไปหยุดเวลามันได้ไหมล่ะ หยุดได้ แต่เวลาทั่วโลก <laughs> เวลาทั่วโลกมันก็ยังเดินนะ อืม ก็เหมือนกับธรรมชาติก็เหมือนธรรมะมันก็เป็นไปของมันอย่างนั้นนะก็ย้อนมากัมมุนาวัตติโลโกอีกแล้วนะ เออสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมอีกเหมือนเดิม เออ เออสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่เราสามารถทำกรรมในปัจจุบันนี้ เพื่อจะเปลี่ยนแปลง กรรมที่มันจะเกิดขึ้นอ่า ผลที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าได้ อ่าทำกรรมให้เป็นเหตุปัจจุบันทำเหตุ แห่งปัจจุบันนี้อ่าทำกรรมซึ่งเป็นเหตุแห่งปัจจุบันนี้ทำเหตุ ทำเหตุให้มันดี ผลมันก็จะดีเหมือนปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ยมีปุ๋ยมีอะไรใส่ปุ๋ยดีๆรดน้ำพรวนดินหน่อยดูแลหน่อยผลมันก็จะเจริญงอกงามนะอืม <coughs> กับอีกต้นหนึ่งก็ปลูกไปงั้นตามมีตามเกิดนะ ปลูกไปตามมีตามเกิดปลูกต้นไม้เหมือนกันนะต้นไม้สองต้น <coughs> อันต้นหนึ่งบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำต้นหนึ่งก็ปลูกไปตามมีตามเกิด <coughs> อืมซึ่งให้ทำทำเหตุแห่งปัจจุบันนี้ทำกรรมปัจจุบันนี้เพื่อจะหวังผล อ่า ก็เหมือนกับปลูกต้นไม้ ต้นที่ดูแลรักษามันก็คงจะออกลูกออกผลได้ มีปุ๋ยมีอะไรใส่นะออกลูกออกผลได้งอกงาม อีกต้นหนึ่งก็ปลูกไปตามมีตามกรรมตามมีตามเกิดน้ำเนื้อก็ไม่ลดนะแล้วคิดว่าผลมันจะออกมาดีไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้ว กรรม มันก็คือเหตุ แล้วก็ต้องทำเหตุในปัจจุบันเพื่อ จะเปลี่ยนแปลงผลในอนาคตก็ได้อืมนะ เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรแน่นอนเหมือนกันนะ <coughs> ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนนั่นคือความแน่นอน <laughs> นะ เออมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะสภาวะธรรมมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะอืม ใจคนก็เหมือนกันนี่อ่า แค่นี้แหละอืมเหมือนเรามาคุยเล่นคุยหัวก็ เอออะไรเป็น มีสาระมีประโยชน์ก็ เซฟใส่ ใน ในในในสัญญา <laughs> อะไรที่มันไร้สาระที่อาตมาบางที่อาตมาก็ทำไร้สาระมั่งคุยเล่นคุยหัวไปมั่งอะไรที่ไร้สาระเราก็ดีลีทมันไปเอออย่าไปเอาถือสาอะไรกับอาตมามากมายพระผีบ้าผีบออาตมานี่ก็ เออไม่เคยว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นพระดีอะไรเลยนะพระบ้าบ้าพระบอบออาตมาเนี่ยอ่าสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร มันเย็นแล้ว